สวัสดีครับ คุณผู้ชมที่เคารพผมนุ 107 เคล็ดลับออนไลน์ ขออนุญาตเล่าเรื่องที่มันซับซ้อน ยุ่งยากนิดนึงเกี่ยวกับการโหลดไฟล์ SRT หรือไฟล์ซับไตเติลภาษาไทยที่สร้างจาก Facebook Fanpage แบบอัตโนมัติโดยไม่ต้องพิมพ์ไฟล์วิดีโอ ที่คุณอัปโหลดนั้นคุณกดเข้าไปแก้ไข แล้วไปที่คำบรรยายภาษาไทย กดเปิดอัตโนมัติ จากนั้นระบบของ Facebook จะสร้างไฟล์ที่มีชื่อว่า SRT ขึ้นมา แต่ไม่ได้สามารถโหลดไปใช้งานได้ง่ายๆนะครับ มีความซับซ้อนระดับ 5 ดาว เพราะ Facebook เขาขี้เหนียว เนื่องจากเขาเป็นเจ้าแรกที่แปลงคำพูดเสียงให้กลายเป็นข้อความบนหน้าจอหรือซับไตเติลซึ่งเขาไม่เผยแพร่ง่ายๆนะครับ ผมไปเจอวิธีการบนเบราว์เซอร์ firefox นะครับ ก่อนรับชมคลิปนี้ฝากกดติดตาม หรือกดสมัครสมาชิก เพื่อให้ช่องนี้อยู่กับท่านไปยาวนาน เริ่มต้นแค่เดือนละ 35 บาท ขอบพระคุณมากๆครับ เมื่อท่านได้ไฟล์ SRT เรียบร้อยแล้ว ขอกล่าวสรุปก่อนนะ ในส่วนขั้นตอนการดาวน์โหลดต่างๆ เดี๋ยวผมจะอธิบายอย่างละเอียด เมื่อโหลดลงเครื่องแล้ว คุณก็แค่เข้าไปใน YouTube Studio คลิกไปที่คลิปที่คุณต้องการใส่ซับไตเติลคลิปนั้นคุณต้องอัปโหลดบน Facebook เพื่อให้ระบบของ Facebook ดึงไฟล์ SRT ออกมาก่อน หรือไฟล์ซับไตเติลภาษาไทย ต้องเป็นคลิปวิดีโอเดียวกันนะครับ ระยะช่วงเวลาต้องตรงกันเป๊ะๆ หัวข้อคำบรรยาย เพื่อที่จะเข้าไปอัปโหลดซับไตเติลที่คุณดาวน์โหลดจาก Facebook เป็นไฟล์ SRT จากนั้นคลิกแก้ไขฝั่งขวามือคำบรรยาย สังเกต 3 จุดสีเทา คลิกตรงบริเวณนี้นะครับ 3 จุดเพื่ออัปโหลดไฟล์ SRT นั่นเองครับ ที่คุณดาวน์โหลดมาจาก Facebook คลิกดำเนินการต่อ เมื่อคุณดาวน์โหลดไฟล์ น่าจะอยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดของคอมพิวเตอร์ของคุณ หรือแล้วแต่การตั้งค่า ก็พยายามหาให้เจอสำหรับบางท่านอาจจะเชื่อมโยงเส้นทางมาที่ Document หรือ Drive D ก็แล้วแต่นะครับ ไฟล์ที่ดาวน์โหลดลงมา ในส่วนตัวไฟล์ผมอยู่ที่ดาวน์โหลด เลื่อนหาไฟล์ srt พยายามจดนะครับ เพราะว่าไฟล์ srt อย่างเช่น 11122927 เนี่ย เราต้องจดว่าตัวเลขนี้คือซับไตเติลของคลิปตัวไหน เพราะมันไม่โชว์ชื่อขึ้นมานะครับ สมมุติคุณจำได้แล้วว่าไฟล์ 12327 คือไฟล์ซับไตเติลของคลิปนี้ชัวร์ๆแล้วคุณก็ทำการอัปโหลดคลิก Open คลิก Open เพิ่มเข้าไป แค่นี้ไฟล์ srt Subtitle บน Facebook ก็จะเข้ามาโผล่ใน YouTube เรียบร้อยแล้ว แต่อย่าเพิ่งใจร้อนต้องเช็คดูให้ดีว่าซับไตเติลนี้มันตรงกับคลิปดังกล่าวนี้หรือไม่ ถ้ามั่นใจว่าตรงก็เช็คดูว่ามีถ้อยคำที่เป็นคำหยาบผิดพลาด ถ้าไม่มีข้อผิดพลาด เช็คดูแล้ว คุณก็สามารถที่จะคลิกเผยแพร่ได้เลยนะครับ ค่อนข้างจะซับซ้อนอยู่พอสมควร ส่วนมากแล้วมันจะไม่ค่อยตรงนะครับ มันไม่เรียงลำดับนั่นเองครับว่าไฟล์ srt subtitle เป็นของคลิปนู้นคลิปนี้คือมันจะปะปนกัน โอเค เมื่อปรับพื้นฐานกันพอสมควรแล้ว กลับไปที่ Facebook Fanpage เพื่อที่จะใช้สูตรนะครับในการหาไฟล์ srt เพราะมันไม่ได้ขึ้นมาแบบอัตโนมัติหรือตรงประเด็น มันต้องมีการซิกแซกอยู่พอสมควร ความยากระดับ 5 ดาวนะครับ คุณสังเกตบริเวณนี้นะครับ เมื่อผมค้นหาเจอไฟล์ srt ชนิดของมันบริเวณนี้นะครับ srt โดยพิมพ์ค้นหา เดี๋ยวจะเล่าไล่เรียงว่า ก่อนที่จะพิมพ์ค้นหาการเปิดหน้านักผู้พัฒนาทำอย่างไรค่อยว่ากันนะครับ แต่เราต้องมาวิเคราะห์สูตรนะครับ ว่าจะให้มันหาเจอได้ไง คุณสังเกตช่องนี้นะครับ บริเวณ transfer ถัดมาจากชนิดแหล่งที่มา มันมาจาก cache หรือเกี่ยวกับความจำของระบบต่างๆนะครับ มันมาจาก cache นะครับ ดังนั้นนะครับไฟล์ srt มันไม่ได้เด้งขึ้นมาแบบเรียลไทม์หรือว่าเรียกปุ๊บมันเด้งขึ้นมา นี่มันมาจาก cache นะครับ ผมไม่ได้เป็นโปรแกรมเมอร์นะครับ ที่จะรู้ว่าไฟล์ต่างๆ มันควรที่จะค้นหาเจอได้ยังไง ในกรณีนี้อยู่ในหน้าเว็บผู้พัฒนาในหัวข้อ Network นะครับ โดยมีปุ่มลัดคือ Control Shift E นี่คือปุ่มลัดเข้าสู่หน้าผู้พัฒนาในหัวข้อ Network ก็พอจะมองออกว่าถ้าจะให้ไฟล์ srt มันเด้งขึ้นมา คือต้องเปิดให้มันเล่นไปสักระยะหนึ่งนะครับ ให้มันกลายเป็นไฟล์ cache ไม่ใช่ว่ามันเป็นไฟล์แบบเรียลไทม์ที่มันเด้งขึ้นมาได้นะครับ ในหน้าผู้พัฒนา โอเค นี่คือความยากของมัน เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมลุยกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวกดปิดหน้านักผู้พัฒนา แล้วมาดูกันว่าข้อผิดพลาดมันเกิดขึ้นแน่นอน เปิดใหม่อีกรอบนะ โอเค เข้าสู่หน้าเพจของเรา แล้วเปิดหน้าผู้พัฒนา ปุ่มลัดคือ Ctrl Shift E แต่ว่าทางตรงคือคลิก 3 ขีดเมนูของ Firefox เลือกหัวข้อ Web Developer บรรทัดสุดท้าย เลือก Network ต่อไปบรรทัดที่ 5 ของหน้า Web Developer นี่คือทางตรง ลากเมาส์มาชี้บริเวณฟิลเตอร์นะครับ ใกล้ๆกับถังขยะ คลิกฟิลเตอร์แล้วพิมพ์ srt ครับ ก็เพิ่งจะเจอเนี่ยฮะ เจอ subtitle cache แค่หนึ่งอย่างนะครับ ดังนั้นครับ แนะนำแบบนี้ครับ คือคุณผู้ชมเลื่อนยังอยู่ในหน้านักผู้พัฒนาอยู่นะ อย่าเพิ่งปิด เลื่อนลงไปด้านล่างแล้วไปลากเมาส์มาชี้บริเวณคลิปต่างๆ ที่คุณอัปโหลดแล้วคลิปนั้นต้องเปิดซับไตเติลโดยที่ลากเมาส์มาชี้นะครับ ลากเมาส์มาชี้บริเวณคลิปที่คุณอัปโหลดแล้วคลิปนั้นเปิดซับไตเติลเรียบร้อยแล้วนะในระบบ ในการแก้ไขคลิปแล้วไปเปิดอัตโนมัติเรียบร้อยแล้ว คุณคลิกที่ฟันเฟืองตั้งค่านะครับ แล้วคลิกคำบรรยายอัตโนมัติต้องเปิดให้มันเล่นสักระยะหนึ่งนะครับ ถ้าซับไตเติลไฟล์ srt มันไม่เด้งขึ้นมา คือมันคุณผู้ชมดูตรงนี้นะครับ transfer หรือว่าไฟล์ที่มันถ่ายโอนมาเนี่ย มันมาจาก cache นะครับ นึกภาพออกไหมครับ นะเนี่ยฮะ ดังนั้น ความเข้าใจของคำว่าไฟล์ cache ของเราคือมันเคยเล่น มันเคย play นะครับ สักระยะหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็ให้มัน play นะครับ play ในคลิปที่นะ play ในคลิปที่คุณต้องการดาวน์โหลดไฟล์ srt คลิปวิดีโอนี้ play นะครับ ก็พยายาม refresh แล้วเปิดซับไตเติลภาษาไทยอัตโนมัติ คือบางครั้งระบบของมันอาจจะยังหาไม่เจอ คุณต้องใช้เวลานิดนึง หลังจากที่คุณเปิดเสร็จแล้ว 5 ถึง 10 นาที มันจึงจะกลายเป็นไฟล์ cache นะครับ จึงจะค้นหาเจอในหน้าเว็บผู้พัฒนาเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ สรุปว่าพยายามลากเมาส์มาชี้แล้วคลิกตั้งค่าทุกๆ คลิปที่คุณเคยเปิด ระบบอัตโนมัติสร้างซับไตเติลเมื่อไฟล์ srt กลายเป็น cache ของระบบแล้ว คุณจะหาได้ง่ายนะครับ พยายามจดนะครับ จดบันทึกไว้เลยว่าชื่อไฟล์ 11122927 เนี่ยคือซับไตเติลของคลิปอะไรนะครับ 1121227 ที่อันดับที่ 2 คือซับไตเติลของคลิปไหน จดไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเมื่อคลิปล่าสุดของคุณ ที่คุณสร้างซับไตเติลขึ้นมา หลังจากที่เปิดดูแล้วมีไฟล์ cache คุณจะรู้ได้ว่าเฮ้ยคลิปนี้นะครับ1สมมุติ125นะครับ ที่มันเด้งขึ้นมาใหม่เนี่ยมันน่าจะเป็นไฟล์ของคลิปล่าสุด คือถ้าสันนิษฐานแล้วนะครับ แต่มันยังไม่ชัวร์ไง เช็คดูแล้วมันไม่ซ้ำกับที่จดไว้ มันเป็นไฟล์ใหม่น่าจะใช่ คุณผู้ชมก็แค่ลากเมาส์มาชี้บริเวณไฟล์นั้นสมมุตินะครับว่าเป็นไฟล์นี้สำหรับคลิปล่าสุด ลากเมาส์มาชี้ คลิกขวา pop-up เด้งขึ้นมาคำว่า copy นะครับ ลากเมาส์ชี้คำว่า copy เมนูเพิ่มเติม pop up เด้งขึ้นมา คลิก copy URL นี่คือขั้นตอนการดาวน์โหลดนะครับ จากนั้นเปิดแท็บใหม่ วางบนช่อง URL เมื่อกด Enter ระบบจะสอบถามการเปลี่ยนเส้นทางการดาวน์โหลดต่างๆ ให้เลือกเกี่ยวกับ SRT นะครับ
ช่วงท้ายก่อนจากกันไปฝากไว้นะครับ คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้องครับและอย่าลืมกดตรงนี้นะครับรูปโปรไฟล์ YouTube ของผมกดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสารฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ